วันนี้นะครับกรมทรัพยากรน้ำภาค 4 นะครับมาเจาะบ่อบาดาลที่บึงสีไฟจังหวัดพิจิตร วันนี้นะครับนางฉัตรพรผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับมาดูน้ำที่กรมทรัพยากรน้ำภาค 4 เจาะเพื่อเติมน้ำเข้าบึงสีไฟจังหวัดพิจิตร นี่ครับผู้ว่ากับ รองผู้ว่าและหัวหน้าส่วนราชการนะครับมาตรวจรับการเจาะบ่อน้ำบาดาลของทรัพยากรเขต 4 นะครับ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 4 ขอนแก่นนะครับมาเจาะน้ำให้บึงสีไฟนะครับ เติมน้ำเข้าสวนสมเด็จย่า
เขาให้ทางเขตเป็นผู้คัดเลือกเดี๋ยวผมจะประสานอีกที